3-4 คนไล่ออกให้น่ะ
ผู้เฒ่าไล่ออกให้ ผู้เฒ่ามาไล่ออกจากเฮียนบ่มันเป็นตัวเงินตัวทองมันบ่
แม่นว่าโตขี้คักๆเลย
อ๋อเพิ่นว่าเป็นตัวเงินตัวทอง
ดำเข้มได้ค่ะเป็น
ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านบ้านเลขที่14
41
41ยายนั่นบ้าน
แมวออกลูกกัน141
141
นี่เมิดตัวเที่ยวเมิด
แสดงว่าตัวเงินตัวทองแท้ๆบ่แม่นแล่น
แม่เขาเจ้าก็จับไปกินแล้วตัว
แม่นเฮาก็ว่าแล่นเขาจะกลับไปกิน มันต่างกันเลยเหรอล่ะ
แล้วเขาเจ้าก็ต้องจับเอาไปกินตัวเนาะ
ระหว่างตัวเงินตัวทอง
ทางแค่หนูที่เราเป็นร้านค้าพยาบุตรแล้วให้โตกินแล่นเลย แล้วก็เป็นคนอ่านนั่นไล่ช่วยออกให้กัน
อาสิมาแล้ว
หนูก็ยังว่าหนูนั่งอยู่หน้าประตูก็ยังเข่าแม่
บอกขนาดคนนั่งอยู่หน้าประตูก็ยังแล่นเขาเฮียนเพิ่นแสดงว่า
ซ้ำเนี่ยหนูนั่งอยู่สิเล่นโทรศัพท์อยู่น่ะผู้เดียวอยู่ผู้เดียวนั่งอยู่นั่นน่ะ
บานี้
หนูจนห้องเนื้อตายอันเขาเจ้าได้ยินเสียงอันเจ้าฟ้าวเรียนมาเอียงเอียงล่ะเอียงแล้วไม่ได้
อ๋อ
ไปกันแข้งตาพอดี
พ่อใหญ่บุญพ่อใหญ่บุญลุงหนูเลยพากันมาไล่มาเนี่ย
คนมาให้โศกซื่อๆดอก
เขาเฮ็ดหยังอ่ะนะไปมาเขามันเล่นเนาะ
เขาเจ้าก็ยังมาเอามาตะแก่ได้แหละว่าสั่น
เอาตัวเงินตัวทองอันเฮียนพี่ปีกันเด้ไอ้วัดป่าสันติกาวาสน่ะ ตรงข้ามวัดป่าน่ะเฮียนพี่ปีกับเขาในเฮียนเพิ่นคือกันปีนั่น แม่นเลขก็ออกบ้านเลขที่เพิ่นแม่น ไอ้ตัวเงินตัวทองเขาบ้านเพิ่นอยู่ในห้องน้ำบ่ได้เขานี่ดอกเขาไปในห้องน้ำ
ก็มาบอกคุณเจ้าได้ดิ
นั่นล่ะเฮาสิถือกัน ดวงเฮาสิถือกัน
ไอ้เจ้าเดี๋ยวเรียกว่า
บ่เอาล่ะติ
ไปต่อทุกในตัว
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องก่อนหวยออกเนาะค่ะเนาะคุยกันก่อนหวยออก เดี๋ยวแม่หมูสิมาลงเลขแม่ผมขาวรับปากพ่อแม่พี่น้องไว้แล้วว่าสิลงเลขแม่ผมขาวให้เนาะแต่ว่าแม่หมูก็ยังบ่ทันได้มีเวลาว่างช่วงนี้ว่างแป๊บหนึงก่อนเที่ยงเนาะค่ะเนาะก่อนเที่ยงก่อนเลขสิออกเดี๋ยวแม่หมูสิมาลงเลขแม่ผมขาวให้เด้อจ้ะเลขแม่ผมขาวนะคะให้แม่หมูมาตั้งแต่ หลายมื้อแล้วล่ะแต่ว่าแม่หมูบ่มีเวลาลง เลขแม่ผมขาวเพิ่นให้มา627เด้อค่ะพี่น้อง627แล้วก็2ตัว47เด้อค่ะพี่น้องให้แม่หมูมาแค่นี้สำหรับเลขแม่ผมขาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ627 627แล้วก็47นะคะ เลขแม่ผมขาว เดี๋ยวแม่หมูสิขึ้นให้ดีกว่าค่ะเพราะว่าแม่หมูใส่กล้องหนาเนาะบ่มีผู้ใดตั้งกล้องให้เดี๋ยวแม่หมูสิขึ้นเป็นตัวเลขให้แล้วแม่หมูสิมาบอกเลขหลุดเลขมาด่วนค่ะพี่น้องเลขด่วนเลขมาด่วนเลขแมวออกลูกใส่บ้านเขาเจ้าบ้านเลขที่141ค่ะพี่น้องบ้านเลขที่141นะคะบ้านออกแมวออกลูกใส่บ้านเลขที่เพิ่น141แมวนี่บ่เป็นแมวเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเป็นแมวจรจัดนะคะแล้วกะเมื่อกี้ที่น้องเพิ่นมาซื้อส้มตำน้องเพิ่นเว้าให้ฟังน้องเพิ่นบอกว่า ตัวเงินตัวทองว่าซั่นพี่น้องตัวเงินตัวทองเข้าบ้านเพิ่นนะคะ เลขบ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่41เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามาฝากพี่ตอนน้องก่อนหวยออก ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูกะขออนุญาตลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เด้อค่ะโดยเวลาที่บ่เอื้ออำนวยเนาะค่ะเนาะแม่หมูกะเดี๋ยวต้องไปขายของเดี๋ยวสักพักหนึ่งสิเที่ยงแล้วลูกค้าสิเริ่มทยอยมาแล้วเอาเป็นว่าขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขผู้สุขคนโชคดีในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะโชคดีเป็นของพ่อแม่พี่น้องร่ำรวยเบิดสุขผู้สุขคนสุขสมหวังทุกประการเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ